หนึ่งอะน่ะ
เอามาตาม
อันนี้คอยว่าท่านไปหาข้าเจ้าคนเดียวเอาตัวได้มาว่ากันมัน
ล่าง เอางวดที่แล้วได้ล่างเนาะปูกับว่าล่างเมื่อหนึ่งกับห้าออกหนึ่งหกซ้ำ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อุ้ย
เลขวิ่งติ
มันเล็กลิสีเรามาหาอยู่หรอกยัง
เพิ่นมาหาไปปูวันนี้
มาหาไป
ก็บอกว่ามันไกลๆมือกันนี่มัน
ใกล้ใกล้มือ
ติ
อืม
เลียนมืออีกระวังเด้อ
ฮะ
อืมเขาเลื่อนอีกแล้วเออเป็นว่ามื้อนั้นปู่
มันจะเข้าบ้าน
โอ
ก็บอกว่าเขาเลื่อนอีหลีอะ
้ อ่าออกคนละมือติ
จำได้แล้ว
เมื่อมันได้สิบเจ็ดเดี๋ยวมันสิบหกก็เข้าไง
อ่า วันนี้
อีกระบัดเนี่ย
วันที่สิบเจ็ดมกราคม
เออ
เนาะพี่น้องเนาะมาตามปู่เขียนดิน
อืม
อ่า มาตามแนวทางให้กับ เอฟ ซี เพิ่นเป็นจังไดปู
ผู้ใด
เอาตัวเดียวไปก้อนนั่นเจ็ดตัวเดียวไปก้อนนั่น
โอ้
แต่กี่เจ็ดนั่งกันละ
เอา
เดี๋ยวค่อยมาจับคู่อ่ะปู่
ตัวเดียวเจ็ดบ่ปู
มันว่าแน่ใจมันสีนี่
ฮะ
อันหนึ่งเจ็ดสามนั่นไปหมุนเอาเอาง่ายๆรถ
โอ้ฝันบ่ปู
มันว่าฝันละคันเจ็ดน้ำมันคนตายอยู่ละ
ฮะ
อ้าปู่ก็เฮ็ดเป็นบ่โอ
เลข้ เลขขันน้ำมนต์
เนี่ยผู้พาผู้อื่น
ค่ะ
ผู้เพิ่นเคยเฮ็ด
แล้วก็ไม่เคยแล้วก็คือกันนี่แหละ
อ่ะ
เราบอกเอื้อนไปว่าว่าโอ้ยเลขกันนี่เลขขันงามๆเลย
ติโอ้
ที่แรกมันเป็นศูนย์กัน
ฮะ
โอ้ตัวที่หนึ่งศูนย์ค่ะปู่
ขึ้นแรกกัน
โอ้ขึ้นแรกเป็นศูนย์
โอ้ขึ้นแรก
มันเลขคือศูนย์งามสุดนะ
อ่ะโอ้สวดอัน
มือมือที่สองกันผู้อันเล่าเลขคือสามงามเดียวสัน
เออคืนที่สอง
เป็นสอง
โอ้ขึ้นละ
ได้ตัวเดียว
ขึ้นละตัว
เอาเจ็ดซื้อมือก็เปลี่ยนเลย
โอ้
ขึ้นที่แรกศูนย์
อ่ะ
ขึ้นขึ้นที่สองสาม
อ่ะคืนที่สามเนี่ยปู
ขึ้นสามเลยงานแล้วนะเสือท้องขึ้นเลย
สวดสองคืน
คือเท่านั้น
เอ้าได้ศูนย์สาม
อืมสอง
มันบทศูนย์สามแล้วคอยเห็นขึ้นแรกเป็นเอาเลขศูนย์คืองามแท้นะ
อ่ะ
เวียนขึ้นที่สองพูนเล่านั่งอยู่ไกลแล้วว่านั่นไม่ว่าก็เลขสามนะงามๆว่าซั่น
อ่ะอ่ะ
โอ้ซับนี้เด็กก็บ่มี
นั่นแหละ
แต่ว่าซุ่มโยมเห็นคือปู่อยู่บ่
โอ้ยมันจะได้เห็นผู้สิ้นมันก็แตกมันตัวนะ
โอ้ปูสวดที่แรกจะเห็นเลยเดี๋ยวนั้น
สิ้นมัน ตะกี้มันแม่นว่าถ้าข่อย
ค่ะ
บอกไว้ไม่ตะกอนพุ่นไ
อ่า
อืม
ปเฮ็ดจังซี่แม่น
แม่นเลย
พระเจ้าเสียหมดบ้านเด้
ค่ะ
โอ้เข้าไป
ข่อยบอกเราข่อยมันเฉยแล้วเด้
เออ
บัดนี้ข่อยหลังมันนี่มันบ่ใครนั่นบ่ใครหัวซ่าเลขกันนะ
อ่า แต่ว่ากลับไป
แต่ซื้อรถมานี่ล่ะบ่สนใจเลขเด้อ
อ่า
พอได้ไปได้มานี่ติปู่
โอ้
ตะกี้บ่มีหยังเด้
อืม
รถก็บ่มีหยังก็บ่มี
อ่า
สำรองก็สำรองมักเลขซะแล้ว
เอ้า อันได้ก็ที่ว่าได้ศูนย์สามแต่ว่าที่ให้เจ็ดสามปู
อืม ห้าได้เกียรติปู่
ฮะ
ปูที่ว่าเจ็ดสาม
เว้ยนี่เว่าสู่ฟังกันในขันน้ำมนต์ดิ
อ่ะตั้งหัก
อันเจ็ดอันหนึ่งเจ็ดสามเอาไปหมุนเอาตัวลองเบิ่งกันตัวมันพอท่านในไก่ยังเม็ดนะ
หือ หนึ่งเจ็ดสามมาปู
หนึ่งเจ็ดสาม
น่ะ
บาทนี่ได้สามตัวแล้วบาทนี่
เอาไปหมุนเอาไปใส่มันจะเข้าว่าถ้าขันน้ำมนต์ศูนย์สาม
โอ้
โอ้
โอ้ขันน้ำมนต์ศูนย์สาม
สาธุสาธุ
ตะกี้ขั้นว่ามันมีงานจังสี่เฮ็ดน้ำเลยว่ามันจับว่างมันบ่
แต่ก่อน
ง่า
แต่เดี๋ยวนี้
โอ้โห
มันกินเท่ามันบริยูน้ำเลขเดี๋ยวเนี่ย
อ่ะ
แต่ก่อนมันอยู่น้ำเลข
โอ
มันเรียน้เลข
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้มันอยู่น้ำรถเจีย
โอ้ห่วงแต่น้ำรถซ่อมตะรถ
กับรถมันจากไปหันไปนี้มันได้
เออเออเออเพราะว่าผ้าไปเนาะ
ก็ไม่ได้อยู่ที่มันบ่มีใส่ไปก็ไปเล่นนี่หรอกื
อ มเอาพี่น้อง
ก็ไป เมียนสลาก็ว่าไปวันเผือมันใส่เราแล้วว่าไป
เลขขัน
ไปบ้านนี่พี่วันนี้
ขันน้ำมนต์ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แล้วก็เลขมีที่มา
เอ้านี่มาแล้วมาหาเฮง
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
เออเอา
แล้วแต่สิหมุน
เอาเอาวิ่งเจ็ด
โอ้ถ้าใครอยากวิ่งวิ่งเจ็ด
เออแต่ว่าจิตแจ็คลังบนให้
โอ้ อ่าโอ้แต่
ให้ถามฤาษีมันก็ค่อยมาไหม
โอ้เอาปู่ฤาษีเพิ่นให้ร่างหนึ่งว่าหันเพิ่น
แล้ว ล่างหนึ่งเราบอกกันบนหาล่างหนึ่ง
อ่า
วิ่งมันเลขมันเปลี่ยนมือแล้วออก
อ่าเพิ่นก็
เอออันนั้นปู่ก็เว้าแต่
มันจับจุดว่าได้หรอก
อืมเพิ่นก็ว่าอยู่ขั้น
ปู่ก็ว่าอยู่
อันนี้คือกันเนี่ย
มื้อนี้ก็งวดนี้ก็คือกัน
วันนี้ก็เปลี่ยนอีกเนาะปู่
เปลี่ยนตัวออกวันที่สิบเจ็ดนะ
วันนี้ก็เปลี่ยนอีก
อ่า ก็เลยว่าบ่มั่นใจปานใดแม่นบ่ท่าน
ว่าท่านถามเล่าแต่ว่าพ่อกันอยู่หรอกว่าท่านถาม
บ่ได้ถามอยู่โอ้เอา
บอกเอาเน้นๆเด้อบ่ได้ไป
ฮะ
บอกเล่าเนี่ย
เออบอกบอกปู่บอกเพิ่นว่าเอาเน้นๆเด้อติ
เอามันเจ๋งก็ต้องค่อยว่ากันหรอก
จังว่าติโอ้อืมเอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อน
ขันน้ำมนต์ก่อนพี่น้อง
เด้อ เห็นมันมันที่
อ่า
เข้ากันกับอันฤาษีบ่นา
แต่ว่าตัวเดียวปู่ว่าให้เจ็ดก่อนไปก่อนติ
อ่ามัน
เอาเจ็บไปก่อน
อ่า
อ่าตัวเดียวเจ็ด
มันจะเข้ากันไหมถ้าเข้าหรือว่าตรงกันก็จะได้เน้นจักหน่อยพี่น้อง
เพราะว่า
อ่า
อืม
เพิ่นให้ล่างความที่บางนึงอะเนาะ
อ่างวดนั้นคือห้าเลยพี่น้อง
ปู่ออกมา ค่ะ
ให้สองหาให้เก้าสองหาแตกทั้งหมดทั้งล่าง
ข้อยยังเป็นน้ำสิบกว่าหลอดตัว
เออแม่นอยู่ปู่
ฮะ อ่า
เราคุ้มซื้อสิบไป
อ่าว่าหัน
ซื้อสิบกว่าหลอดแล้ว
โอ้อ่า
แต่ตัวตู้สบายพระรวยเราไปนำสิบหา
น่ะ เออเออ
บ่ว่างตายหรอบ่เรียกออกสิบหกนี่
เออ สุยสุยปิดไปนั่งที
โอ้ปวดนำเลขสิบหาหรอ
เออ
ออกสิบหก
เออ
เออเพราะว่ามื้อนั้นให้หนึ่งเนาะหนึ่งกับหาพอดี
แต่ว่าฤาษีเพิ่นยังบ่ทันได้มาแม่นบ่ปู่
สิได้เห็นบ่ท่านไหนมันเตียวจ้ากันนะ
จักจอบบ่ค่ะปู่
โอ
ก่อนควัน้ไปก่อนนะ
อ่า เอา
มันสิ มาคือกันบ่
อ่ามันจะตรงกันบ่ติ
เออ
พ่อแล้วแต่ว่าบ่ได้ถามกันเรื่องแนวทาง
ถามอยู่ว่าเลี้ยงเด็กคือเขาบอกอยู่อย่างว่าท่านนั่นก็เลยบอกเน้นๆอีกเด้อต้องค่อย
โอ
นั่นครั้บ
เออเอาคักๆก่อนจังว่าติสิคุ้มซื้อตัวใดอีกติ ซื้อในเด้อซื้อในเด้อติ โอ้ดังขนาดเลยพี่น้องงวดนั้นเนาะได้ทั้งบนทั้งล่างหาใส่พ่อบ่ล่ะ
โอ้งวดนั้น
งวดได้ค่ะปู่
ผมว่าได้ซื้อที่งวดบักกัน
อ่ะ
เข้าหาบักกันหาสอง
เออ
เออเก้าหาสอง
ปู่ก็เว้าอยู่มื้อนั้น
บ่ซื้อ
ได้
มันบ่แม่นอันนั้นดอกมันก็ขึ้นจากซื้ออยู่ดอกงวดนั้น
อ่า
นัดสันดานเจ้าของมานี่มันจะซื้อหลายนั่น
เออเออ เออมีภารกิจไปเด้เด้
นั่นละบัดสิบ่ได้เงินแต่แม่นข่อยท่านอยู่ที่มือเลขสิออกนั่น
ค่ะ
อ่าคันสิซื้อติ
ในบ้านมันมีเห็นบ่ล่ะ
อืม
กูบ่ซื้อเนี่ยขี่รถหนีไปทางพุ่น
ไปทางพุ่น
หมดเวลา
<laughs> อ้าว
กลับขึ้นมาบ่ปู่
ขายก็เจ้าก็ต้องค่อยมา
โอ
นั่นละบัดสิ้บ่ได้เงิน
อืม
ถ้าเช้าฮิตฮิตอยากไปซื้อเลข
เอ อใจจดใจจ่ออยู่ที่ปัว
ถ้า
โอ้
ฝืนเจ้าของนี้ต่อ
อ้าว
บัดสิบ่รวยเลย
เอาพี่น้องเลขขันน้ำมนต์
พวกเราไม่ไปถามกันมันจะเข้ากันบ่
อ่า
อืม
โอ้เอาขันน้ำมนต์เนาะ
อะ
เพิ่นว่าตะกี้ก็ว่ามันคักอยู่ที่เพิ่นว่า
อืมโอ้ยผู้หนึ่งพุ่นแหล้ว
ค่ะ คันมันเฮ็ด
อันไหนเฮ็ดแล้ว
อืม
อืมงวดโอ้ย
ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียวเจ็ด
ส่วงมันออกมาแล้ว สิบเก้า
อ่ะ
การน้ำมันนี่ล่ะ
ครับ
มันโอ้ยบักเก้ามันกลายเป็นบักหกกันจ้ะ
ปู่เฮ็ดเองนี่บ่
โอ้กลับหัวติ
อืม
ผู้อันเจ้าวาดในบ้านนั่น
อืม
ก็บอกกันไว้ดิ
อืม
เราก็ไปซื้อหนึ่งเก้า
ค่ะ
ซื้อหนึ่งหก
อืม
อืม
โอ้ได้หลายอยู่ดิเรา
โอ
โอ้้
ข่อยบ่อันนี้บ่แม่นหน้ามันเจ็ดหน้ามันเป็นเลขหนึ่งนะเจ็ดเก้าแล้วดิ
เออ
ปึ๊บ
<laughs> เอางวดนี้นะพี่น้องศูนย์คือศูนย์เด้สามคือสามเด้
ศูนย์ศูนย์คือแม่น
อ่าเลขขันน้ำมนต์เนาะแต่ว่าเลขส่วนตัวของปูนี่ก็บ่รู้ว่ามาแต่ไส
จังไดอืม อืม
อ่า
เอาไปจั่งซี้ละ
ติดเจ็ดไว้อ่าสิหนึ่งเจ็ดหรือว่าสิเจ็ดสามก็ได้ นี่สิสามหนึ่งก็บ่แน่
โอ้เจ็ดเป็นตัวตั้งมึง
โอ
นั่นละ
้
เจ็ดเป็นตัวตั้งที่ปู
เจ็ดโอ้ยึดเจ็ดไว้
สิมาบางวัน
อืมเอา
ยึดเจ็ดไว้
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ค่ะ
เป็นจังได๋จังมาตาม
นะ
เนาะสำหรับโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวจะไปหาอันที่สี่อยู่ดอก
อ่า
โอ้ค่ะปู่สาธุสาธุ
มันจะเข้ากันบ่นะ
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวค่อยรออีกคุณผู้ชายบ่หลายดอกแนวทางเพิ่นเจ็บมึงแล้ว
อ่า อื มอืม
เออ
อ่าแคปหน้าจอครับผมเนาะ
มื้อนั้นเอามาเอาทั้งแตกทั้งบนแตกทั้งล่างอีก
อ่าโศกโศกมันมาลำลำเรื่อยๆครับผม
เนาะค่ะปู่ ปู่บ่ให้หลายหางเพิ่นว่า
อืม
มันตรงกันกับน้ำโลดเนาะปู่